สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูล่างลาวเลยค่ะ ไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า เตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ล่างเอา4สูตรเลย ดูซิสูตรไหนเข้า จะเอาสูตรไม่เข้าก็จะตัดเอาใหม่ แล้วจะมาเอาปกติเหมือนเดิม ลาวพัฒนาล่างนะคะ ล่างล่างล่าง ประจำวันที่ 20 วันพุธเนาะ หัวตูขนาด พุธจะ 24/9/68 ย้อนดูที่ 60 05 43 เราจะใช้แสนหนึ่งครั้ง ร้อยหนึ่งครั้ง 13 ครั้ง บวก 3 คงที่ แสนบวก 2 นี่แหละ คือ 6 บวก 5 4 3 12 บวก 3 6 บวก 2 เท่ากับ 5 บวก 6 เป็น 1 2 บวก 3 เป็น 5 เท่ากับ 1 5 5 6 4 3 12 ผิดตัวนี้ 4 3 ก็ 12 สิ 6 4 24 โอ้พอดี 105 โอ้ยไม่ได้บวก ไม่ได้คูณ 4 3 12 ไม่ได้บวก บวกตัวเดียวด้วยจ้ะผิด 10 บวกครั้งเดียว บวกครั้งเดียวเลยจ้ะ บวก 4 มันคนละสูตร มันลงสูตรกันเนี่ย เนาะ 6 5 เป็น 1 3 4 เป็น 7 ได้ 8 8 บวก 2 ได้ 0 6 7 8 เท่ากับ 8 8 บวก 6 8 ละ 9 10 11 12 13 14 ถ้าไม่นับนิ้วมันจะไม่ถูกเลย <laughs> โอ้ ขนาดขีดอย่างเดียวยังไปขีด 3 เลย อันนี้เป็นสูตรล่างมันเนาะ อันนี้ล่างล่าง แต่มืดมัวเลยโทรศัพท์บ่แจ้งเลย จับคู่คือ 88 80 84 08 04 0 8 6 2 คู่กัน เลขออกไปที่ 08 ต่อมาเลขที่ออกก็คือ 05 08 62 05 08 62 แสนหนึ่งครั้ง ร้อยหนึ่งครั้ง 10 หนึ่งครั้ง บวก 3 คงที่นะคะ ถ้าไม่บวกคงที่มันไม่เข้า <laughs> แสนบวก 2 <laughs> ผิด ก็คือ 0 บวก 8 บวก 6 บวก 3 0 บวก 2 6บวก3เป็น9 9บวก8เป็น7 7บวก2เป็น9 2บวก2 2บวก0ก็ได้2 2บวก6ก็ได้8ตัวนี้บวก6จับคู่ก็คือ7 2 7 8 9 2 9 8เอา4หาง ให้ไปที่92 92 52 92เรียกไปที่92เต็มเต็ม90 92 52แสนหนึ่งครั้งร้อยหนึ่งครั้ง10หนึ่งครั้งบวก3คงที่9บวก2 9บวก2บวก5บวก3 9บวก2 8 3บวก5เป็น8 3บวก2เป็น5 10 9เอาเลยลัดเอาโลด9บวก2ได้1 9 10 11 9 10 11เอาตัวนี้ก็ได้1 1บวก6เป็น7จับคู่ก็คือ91 97 11 17ชัดไหมคะชัดไหมคะโทรศัพท์มันเป็นมืดไงไม่ได้ มืดคือเก่า ใครชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น1771แต่ไม่แล้ว จัดไป หรือจะมา97 92มันมาแล้วได้ล่ะ11มันเบิ้ลมากี่อันแล้ว ยังไม่เบิ้ลในเบิ้ล ไม่แน่นะ11เนาะ <laughs> วัน พุธ 4วันพุธ4 5 6 4 7เป็น1เอาเลขวันหนึ่งเลย2บวก4 6 7 7 8 9 7 9 9 7นี่แหละเนาะ ลองนะคะนี่ <laughs> เอาเลขวันปะทะกันแล้วมันได้ตัวนี้เด็กเลขวันมันก็เข้าดีอยู่แต่เร็วลง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ เอาที่0696เนาะ17 06 17 96ไม่เอาเยอะแค่นี้แหละพอลุ้น พอลุ้นพอลุ้น7จะมาหรือ1จะมา ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น แต่แอดชอบ17มาก7117นี่เอาเต็มสปีดแล้ว ซื้อไว้เดี๋ยวมันเต็ม <laughs> ซื้อไว้เดี๋ยวมันเต็ม17นะคะ บนนี่เราจะชอบตัวไหนชอบ06เลย บนจะ06 17 06บน97 96นี่แหละสองหางเลย17 06 97 96ถ้าใครชอบจัดไป97 96แคปไว้ลุ้นจ้า ดูคำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า